ภัยแล้งที่กำลังคุกคามอย่างหนักในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ประกอบกับทางชลประทานงดการปล่อยน้ำเพื่อทำนาปรัง เป็นเหตุผลหลักที่ส่งผลให้เกษตรกรนาบัวต้องขาดรายได้หลักจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตเดือนละหลายพันบาท สภาพความเสียหายของนาบัวบนเนื้อที่เกือบ 20 ไร่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ถ้าสังเกตเห็นเนี่ยใบก็จะเริ่มเหี่ยวแห้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเกือบเต็มพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านหลังเนี่ยนะคะ เป็นความเดือดร้อนค่ะของเกษตรกรในพื้นที่ พวกเขาไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตดอกบัวไปขายในตลาดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ทำให้พวกเขาเองต้องขาดรายได้หลักมาจุนเจือครอบครัว นอกจากนี้เกษตรกรยังระบุด้วยนะคะว่าภัยแล้งที่กำลังประสบในปีนี้ถือว่าหนักที่สุดในรอบ 10 ปีค่ะ นางบังออนอินทองเกษตรกรผู้ปลูกบัวเปิดเผยว่าไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมานานหลายเดือนแล้ว ซึ่งตามปกติในแต่ละเดือนจะสามารถเก็บดอกบัวได้ 4 ครั้ง ครั้งละหลายร้อยดอก ก่อนที่จะมีแม่ค้ามารับซื้อที่บ้านในราคาดอกละ 1 บาท เพื่อนำไปขายต่อยังตลาดใกล้เคียง น้ำนี่เมื่อก่อนนี่เห็นว่ามีประมาณ 1 เมตรเลยอะค่ะที่ยืนอยู่
1 เม็ดค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มันก็เสียมันก็หายน้ำเขาไม่เปิดน้ำมาป้าก็ไม่มี ป้าก็ไม่รู้ว่าไง ไม่มีเลยน้ำมันแห้งหมด ทั้งหมดข้างชลประทานข้างบน เขาก็ไม่เปิดเขาปิดเขาไม่ให้ทำนาปีนี้เขาจะหยุดปะ
แล้วแห้งแล้งเสียหายแบบนี้มานานแล้วยังคะเนี่ย
ก็3-4 เดือน 2-3 เดือนมานี่แหละ มานี่แหละป้า ไม่มีรายได้หรอก เดือนนึงก็ประมาณตกสัก 4-5 พันบาท
เสียหายแบบนี้กี่ไร่คะที่คุณยายปลูก
โอ้ทำกันนี้ก็20 ไร่ด้วยได้เพราะเขาประกาศไว้แล้วจะบอกไม่ได้อะ เขาประกาศว่าไม่ปล่อยน้ำไม่มีน้ำปล่อยอย่างเงี้ย เราจะไปร้องเรียนเขาก็ไม่ได้
ว่าหนักกว่าทุกปีไหมคะเนี่ย
หนักกว่าทุกปีอะปีนี้นะ ทุกทีเขาก็ต้องทำนาสองหนปีนี้เขาไม่ให้ทำเลยนาก็ไม่ให้ทำ ไม่มีน้ำมาบัวก็แห้งไป
ขณะที่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอีกรายต้องการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบในพื้นที่ช่วยกันหาแนวทางการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรด้วยการนำน้ำมาแจกจ่ายบ้าง
คือทางรัฐบาลเขาก็บอกแล้วว่าน้ำไม่มีเราก็ต้องทำใจแล้วน้ำไม่มีมันก็ไม่มีก็จะทำไงได้ ต้องรอจน น้ำฝนตกหรือว่าเขาปล่อยน้ำมาให้นั่นแหละอบต.เขาเอาน้ำมาแจกจ่ายบ้าง สักครั้งสองครั้งเองยังดีครับก็ขอให้เขาเอาน้ำมา ใช้บ้างนิดหน่อยครับ แถวที่บางทีที่ทำไร่ตรงนั้นน้ำมันก็ไม่มีรถผักใช่ไหม ก็ให้เขามา ให้บ้าง เกษตรกรจะได้ ปลูกผักไว้นั้นมันก็จะได้มีน้ำรดบ้าง
หลังจากทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านลงพื้นที่ตรวจสอบความเดือดร้อนของเกษตรกรจากภาวะภัยแล้งส่งผลให้นาบัวในพื้นที่ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีบนเนื้อที่กว่า 20 ไร่เสียหายทั้งหมดแล้วทีมข่าวจึงเดินทางไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกเพื่อเป็นสื่อกลางขอความช่วยเหลือเรื่องการแจกจ่ายน้ำให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบทั้งนี้นายกอบต.ดอนตะโกพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองราชบุรีจึงลงพื้นที่มาสำรวจนาบัวพร้อมกับทีมข่าวและรับปากจะช่วยเหลือเรื่องการติดตั้งเครื่องสูบน้ำตลอดจนแนวทางการจ่ายเงินชดเชยให้แก่เกษตรกรเร็วๆนี้ ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพเรวดีแซ่ตันทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน